ผีในโรงแรมที่น่ากลัวที่สุดหนุนยกให้ภาคเหนือค่ะ และเรื่องราวที่หนุนจะเล่าให้ฟังในวันนี้ ก็เป็นเรื่องราวของโรงแรมแห่งหนึ่ง ที่อยู่ในจังหวัดทางผ่านไปภาคเหนือ พูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ หากเราจะเดินทางขึ้นเหนือ ไม่ว่าไปจังหวัดไหนก็แล้วแต่เราต้องเดินทางผ่านจังหวัดนี้ก่อนค่ะ ซึ่งตอนนั้นหนุนกับแฟนเนี่ยต้องเดินทางไปทำงานที่จังหวัดหนึ่งในภาคเหนือค่ะ เราก็ได้เหมารถตู้ไป แต่เราต้องแวะทำธุระที่จังหวัดหนึ่งก่อน ซึ่งก็คือจังหวัดทางผ่านเนี่ยแหละค่ะ กว่าเราจะทำธุระเสร็จมันก็ค่อนข้างเย็นค่ะ เราก็เลยหาที่พักแถวๆนั้นกะว่าจะพักกันหนึ่งคืน และเราก็ได้ที่พักค่ะ ซึ่งตรงด้านล่างของโรงแรมเนี่ยมันก็จะเป็นแหล่งของกินค่ะ เราสองคนก็ลงมาหาอะไรกินกัน แต่ตรงข้างๆโรงแรมเนี่ยมันจะมีสถานที่สำคัญอยู่ หนุนก็ไม่ค่อยแน่ใจนะคะ แต่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ คืนนั้นหาอะไรกินกันเสร็จ เราก็เดินรับลมอยู่ด้านล่างของโรงแรมค่ะ ตอนนั้นประมาณ2-3ทุ่มค่ะ ถ้าจำไม่ผิด แฟนก็พูดขึ้นมาว่าไปกันเถอะ หนุนก็ถามเขาว่า เอ้า รู้สึกดีขึ้นแล้วหรอ พอเขารู้สึกว่าเขามึนหัวเหมือนคนเมารถค้าง เขาก็ตอบกลับมาว่า มันดึกแล้ว เดี๋ยวก็ไม่ใช่เวลาของเราละ พอพูดมาแบบนี้ เราก็ไม่ต้องถามอะไรกันต่อเลยค่ะ เราก็ขึ้นห้องกัน คืนนั้นพอขึ้นห้องมาเขาก็หลับไปก่อนค่ะ หนุนก็นั่งอ่านหนังสืออยู่ แต่จู่ๆมันก็มีเสียงเคาะประตูขึ้นมาค่ะจำได้ว่าเคาะประมาณ4ที กึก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 หนุนก็เลยสะกิดแฟนว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมา เขาก็งงเงียงงเงียแล้วก็พูดว่าไปมองตาแมวก่อน หนุนก็ไปส่องตาแมวดูค่ะ แต่มันไม่มีใครอยู่หน้าห้อง ทีนี้ก็ถึงเวลาที่หนุนหลับละ แต่มันได้เวลาแฟนตื่นค่ะ ด้วยความที่เขาหลับไปพักหนึ่งแล้ว พอโดนหนุนปลุกให้ตื่นขึ้นมาเขาก็ตาแจ้ง แต่เขาก็พยายามข่มตาให้นอนต่อค่ะ เพราะวันพรุ่งนี้เราต้องออกกันตั้งแต่เช้า คืนนั้นเราเปิดทีวีไว้ที่ปลายเตียงค่ะ มันก็จะมีแสงวิบวับวิบวับของทีวี เขาก็นอนหลับตา แต่จู่ๆแสงของทีวีที่มันควรจะมีอ่ะมันดันหายไป เขาก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมอง เขาก็เห็นว่ามีเงาดำสูงๆนั่งตรงปลายเตียง แต่หันหลังให้เขาอยู่ ด้วยความตกใจเขาก็หยิบเอาผ้าห่มขึ้นคลุมหน้าเขาไว้ค่ะ หลังจากนั้นเขาได้ยินเสียงเหมือนกระดิ่ง เขาบอกว่าเสียงกระดิ่งเนี่ยมันเริ่มจากตรงปลายเท้า ค่อยๆขยับขึ้นมา ขึ้นมา จนมาหยุดอยู่ข้างๆเขา ในตอนนั้นก็ถือว่าเขายังมีสติค่ะ เขาก็เลยสวดมนต์ แต่เสียงมันก็ยังอยู่ จนเขาเริ่มรู้สึกว่าไม่ได้แล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเขาต้องประสาทแน่ๆ เขาก็แช่งไปค่ะ และทุกอย่างก็ค่อยๆคืนสู่ความสงบ พอทุกอย่างมันเริ่มเงียบแล้วเนี่ย เขาก็รีบวิ่งไปเปิดไฟในห้องเลยค่ะ แล้วก็เข้านอนทั้งๆที่เปิดไฟไว้อย่างนั้นทั้งคืน ซึ่งตัวหนุนเองเนี่ยก็เป็นคนที่หลับลึกอยู่แล้ว ก็เลยไม่รับรู้ถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นค่ะ พอตอนเช้าเราก็ออกเดินทางกันต่อ เราก็ได้มีการเล่าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนบนรถ ซึ่งบทสนทนาของเราเนี่ย คนขับรถเขาก็ได้ยินค่ะ เขาก็เลยพูดขึ้นมาว่า โห โรงแรมเนี้ยเขาเจอกันเยอะแล้ว ผมโดนเหมารถขึ้นเหนือบ่อย หลายคนที่เหมามาเขาก็จะพักที่โรงแรมเนี้ยแหละ ซึ่งก็โดนกันมานักต่อนักแล้ว ตอนนั้นเราก็คิดแบบ เอ้า ทำไมลุงไม่พูดตั้งแต่แรก แล้วทุกคนล่ะคะ คิดว่าโรงแรมภาคไหนน่ากลัวที่สุด